สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube พามาดู content นี้ของเขมร มันคืออะไรครับมันคือ ชาเขียวโออิชิ เขมรมันบอกว่า ของเสียมมันไม่กิน มันซื้อมาล้างเท้า ในคลิปนี้มันซื้อมาล้างเท้านะครับเปิดฝาแล้วก็เทน้ำล้างเท้าโชว์ โง่นะครับ ก็แล้วแต่มึงนะ มึงซื้อไปแล้ว มึงจะเอาทำอะไรก็เรื่องของมึง ขอแนะนำนะคือซื้อให้เยอะๆกว่านี้ ซื้อสัก10 ล้อหนึ่งก็ได้2 ตู้คอนเทนเนอร์ก็ได้ เอาไปล้างหน้าล้างตัวอาบน้ำ ก็แล้วแต่มึงเลยนะ เนี่ย จะทำอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ซื้อไปเยอะๆตามสบายเอาไปอาบ เอาไปแช่นอนอาบ เรื่องของมึงนะ ไม่ว่ากัน ถือว่ามึงซื้อไปแล้วก็เป็นสิทธิ์ของมึงมึงจะทำอะไรก็ได้นะ แต่ขอแนะนำให้มึง ซื้อเยอะๆเยอะกว่านี้ อันนี้มันน้อยไป ทำ content ทั้งทีนะมันต้องสัก2 ตู้คอนเทนเนอร์นะเมน แบบทำเป็นบ่อใหญ่เลยนะบ่อใหญ่แล้วก็โดดลงอาบเลยว่ายโอ้ยสนุกสนาน เนี่ยมันต้องทำแบบนี้อันนี้มันน้อยไปมึงซื้อมาน้อยไปนะ แนะนำให้ซื้อเยอะกว่านี้
នេះបោះចូលស៊ីមនេះចាក់លៀងជើង <laughs> ប្រើវាទៅយើង។